สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาววชิราพร วงศ์วิสิทธิ์ชัย ชื่อเล่นครูพึ่งนะคะ ประจำชั้นอยู่อนุบาล 1/2 นั่นเอง เรามาเจอกัน เรามาเรียนวิชาอะไรกันคะเด็กๆ จำกันได้ไหมเอ่ย วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะลูก ไหนใครพร้อมแล้วคะ ยกมือขึ้นสิลูก เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูพึ่งมีแบบฝึกคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการนับภาพแล้วเขียนตัวเลขให้ถูกต้องนั่นเอง เด็กๆน่าจะเคยทำกันมาแล้วนะคะลูก เดี๋ยวเรามาทำทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆเคยรับประทานไหมคะ แตงโมนั่นเองค่ะ มีกี่ชิ้นคะเด็กๆ ลองนับดูสิลูก ได้คำตอบแล้วบอกครูพึ่งนะคะ มีกี่ชิ้นคะเด็กๆ เรามีแตงโม1ชิ้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนเลขอะไรคะเด็กๆ เลข1นั่นเองค่ะ เป็นเลข1อาราบิกนะคะลูก เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เขียนให้ถูกวิธีนะคะเด็กๆ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะลูก แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะได้เลข1นะคะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย สับปะรดนั่นเองค่ะ มีกี่ลูกคะเด็กๆ ลองนับดูสิคะ ได้คำตอบแล้วบอกครูพึ่งนะคะลูก มีสับปะรดกี่ลูกคะ 3 ลูกใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนเลขอะไรคะเด็กๆ เลข3นั่นเองค่ะ เลข3อาราบิกนะคะเด็กๆ เวลาเขียนตัวเลขนะคะ เขียนให้ถูกวิธีนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย มะม่วงนั่นเองค่ะ มีกี่ลูกคะเด็กๆ ลองนับดูสิคะ นับได้เท่าไหร่บอกครูพึ่งนะคะลูก มีกี่ลูกเอ่ย เรามีมะม่วงทั้งหมด 5 ลูกนะคะ เราก็ต้องเขียนเลข 5 นะคะเด็กๆ เวลาเขียนนะคะ อย่าลืม เขียนให้ถูกวิธีนะคะเด็กๆ เลข 5 อาราบิกของเรานะคะ ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้เด็กๆขีดเส้นตรงลงมาก่อนนะคะลูก แล้วก็ลากเส้นโค้งมาทางด้านซ้ายมือนะคะ จากตรงนี้ลากเส้นตรงมาทางขวามือค่ะ เราก็จะได้เลข 5 นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้บ้างคะลูก กล้วยนั่นเองค่ะ มีกี่ลูกคะเด็กๆ ลองนับดูสิคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย เรามีกล้วยทั้งหมด 7 ลูกนะคะลูก เราก็เขียนเลข 7 นะคะเด็กๆ เลข 7 อาราบิกของเรานะคะ มีหน้าตาแบบนี้นะคะลูก เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เขียนให้ถูกวิธีนะคะ ลากเส้นตรงมาทางขวามือนะคะลูก แล้วก็ลากเส้นลงมาด้านล่างเลยค่ะลูก ไม่ยากนะคะ เลข 7 ของเรา เรามาถึงข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆ เป็นภาพอะไรคะ มังคุดนั่นเองค่ะ มีกี่ลูกคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรามีมังคุดทั้งหมด 9 ลูกนะคะ เด็กๆก็เขียนเลข 9 ลงไปเลยนะคะลูก เลข 9 อาราบิกของเรานะคะ มีหน้าตาแบบนี้นะคะลูก ไม่ยากนะคะ เด็กๆดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ เลข 9 อาราบิกของเรานะคะ เวลาเด็กๆเขียน เขียนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นแบบฝึกคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับการนับภาพ และเขียนตัวเลขให้ถูกต้องนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า นับภาพแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ ตรงนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูผึ้งจะยกตัวอย่างให้ 1 ข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ รู้จักไหมเอ่ย อมยิ้มนั่นเองค่ะ มีกี่อันคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 เรามีอมยิ้มทั้งหมด 6 อันนะคะลูก เราก็เขียนเลข 6 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ยังไงครูผึ้งฝากใบงานกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรายังมีแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มพัฒนาคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะลูก และเปิดไปหน้าที่ 31 มี 3 กับ 1 นะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่านับและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูเพิ่งจะยกตัวอย่างให้ 2 ข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะลูก มีรูปภาพไหมคะเด็กๆ ไม่มีเลยใช่ไหมลูก เด็กๆก็ต้องเขียนเลขอะไรลงไปคะลูก เลข 0 นั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ไม้แขวนเสื้อนั่นเองค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับสิลูก 1 มีไม้แขวนเสื้อจำนวน 1 ใช่ไหมคะลูก เราก็เขียนเลข 1 ลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะลูก เขียนเลข 1 อาราบิกนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ยังไงครูพึ่งฝากแบบฝึกหัดวันนี้กันด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูพึ่งฝากให้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กๆอยู่นะคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืม หยิบมาสวมใส่กันให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงการล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ ถ้าอยู่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถล้างมือด้วยน้ำเปล่า หรือว่าน้ำสบู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเวลาเด็กๆออกไปนอกบ้านนะคะ เราก็สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ได้นะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ